สวัสดีครับแม่ แม่เป็น แล้วก็ครับแม่เป็นไงบ้างครับเกมแรกตีตอนต้นเกมก็โอเคนะครับ
ต้นเกมก็ถือว่าเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่พอ11แต้มเนี่ยเหมือน เขาเริ่มเปลี่ยนเกม เล่นเกมมากขึ้น ซึ่งเราก็ยังตี speed เดิม นะครับ เรายังไม่มีการแก้อะไร แต่พอเหมือนกับ พอเขาเริ่มบีบเข้ามาเนี่ย เราก็พยายามจะเร่งแล้ว พอเร่งแล้วมันไม่เข้าจังหวะเราด้วย ไปบวกกับเร่งแล้วก็เสียง่ายๆ ช่วงนั้นมันเลยทำให้เกมเราเปลี่ยนนะครับ
ต่อไปเจอเกาหลีวางแผน
ก็จริงๆตีกับเกาหลี ก็มีการเตรียมตัวไว้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าคือ ต้องรอดูผลพรุ่งนี้เกาหลีกับ เดนมาร์กก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วโดยส่วนตัวอย่างที่บอกคือเราก็มีการเตรียมตัวมาบ้างแล้ว สำหรับวันนี้เราก็ เสียดายนะครับ เพราะว่าจริงๆเราก็ เตรียมตัวมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วต้นเกมแรกเราก็นำเขา ค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็มาผิดพลาดเองอะไรเงี้ย
ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้
มองเขาพลาดตรงไหนครับสำหรับช่วงเกมแรก
ครับ คือเป็น speed มากกว่าพอเขาเหมือนกับพอเขาเร่ง speed เนี่ย แทนที่เราจะเหมือนกับคอยตาม speed เขาให้ทันกับว่าเหมือนกับว่าเราไปเร่ง speed แข่งกับเขา ซึ่งตรงนี้เราเป็นรองเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาค่อนข้างสูง นะครับ แล้วพอตีไปตีมาพอเราไปเร่งเนี่ย มันเหมือนมันเข้าจังหวะเขาหมดเลยเขาสูงด้วย วันนี้ตีเหมือนกับ ออกหลังก็ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคือเหมือนกังวลเขาว่าเขาสูง เพราะว่าเวลาเราตีไปถ้าไม่ถึงเนี่ยเขาเคาะลงเร็วมากสั้นด้วย นะครับ แล้วก็ทำให้เราบีบเกม ออกไปด้านหลังสักสองสามลูกมันก็เลยทำให้เราไม่มั่นใจในการตีไปลูกข้างหลังแล้ว เกมมันก็เลยมากระจุกอยู่ข้างหน้าจะมาบีบอยู่ข้างหน้า ซึ่งมันก็ทำให้เกมเราไม่หลากหลาย พอเขารู้แล้วก็เหมือนกับเขาก็บีบกลางหน้าอย่างเดียวละ อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราเสียเปรียบเขามาก เพราะเขาก็ถือว่า สูงอะครับ ก็อย่างที่เห็นค่อนข้างสูงมันทำให้เรา เกมรับเลยลำบากเลย
แล้วแมนขอพูดถึงเกมกับดีล็อกเคิลหน่อยเกาหลีคนนี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆเกมเขา ก็ไม่น่ากลัวเท่ากับเกมวันนี้นะครับเขาก็จะเป็นสไตล์เหมือนตื้อๆนิดนึง นะครับ ก็คิดว่าคงพอจะที่จะหาจังหวะเล่นกับเขาได้บ้าง เพราะเขาก็ไม่ได้สูงไม่ได้ยาวอะไร ครับ
โอกาสเข้ารอบยังมีโอกาส
จากพูดถึง
ถ้าถามโอกาสเข้ารอบต้องยอมรับตรงนี้ว่า ก็น้อยลงเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้เราก็แต้มเราก็ค่อนข้างขาดด้วย เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ไปลุ้นให้เกาหลีชนะ เราต้องชนะเกาหลี ให้ขาด ซึ่งมันก็ มันก็ค่อนข้างยาก แต่ว่ามันก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับ
บุญศักดิ์พูดถึงวันแม่หน่อยครับใคร
ครับสำหรับวันแม่ก็ปีนี้ก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย นะครับ ก็อยากจะฝากอวยพร ให้คุณแม่ทุกคนแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ให้มีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ส่วน ผมที่อยู่ทางนี้ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้อย่างดีที่สุด แล้วก็ ขอฝากประชาชนชาวไทยช่วยให้กำลังใจทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
ครับ
ถ้าสมมติบุญศักดิ์เขาชนะหนึ่งเสมอแพ้หนึ่งเท่ากันหมดในสายต้องนับอะไรก่อน
ลูกเพราะว่ามัน head to head ชนกันหมดแล้วครั้งนี้ดูเซตครับดูเซต
เซตแล้วค่อยมาคะแนน
ใช่เราก็ถือว่ามันค่อยห่าง แต่ถามว่าห่างไหมมันก็ห่างในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ห่างเยอะเพราะว่าเกมมันเพิ่งเริ่มแค่เกมเดียว มากนะ ยาวยาว มาก เซฟไปโดนเคาะ เราไม่ได้พ้นมือก็เขาพ้นมือ ก็ออกอีก